ามรอยพระบาท ตามรอยพระบาททูลกระหม่อมอาจารย์เพื่อการศึกษา
สวัสดีครับ ทีมแพทย์มูลนิธิศิษย์นายร้อยตามรอยพระบาททูลกระหม่อมอาจารย์ ขอรายงานความคืบหน้าของโรค COVID-19 เป็นเหตุการณ์รอบโลกครับ ประจำวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคม ภาพรวมของโลกในวันนี้นะครับ เป็นอีกวันหนึ่งซึ่งแสดงให้เห็นชัดครับว่ามีการแพร่ระบาดของ COVID-19 เพิ่มขึ้นนะครับ ภาพรวมของโลกในวันนี้ครับ การระบาดเพิ่มขึ้นเป็น หกแสน คนต่อวันนะครับ ประเทศที่มีการระบาดมากคือบราซิล อินเดีย สหรัฐครับ สหรัฐอเมริกาครับ มีผู้ติดเชื้อในหนึ่งวันเพิ่มขึ้นเป็นระดับ เจ็ดหมื่น คนต่อหนึ่งวันแล้วนะครับ รุนแรงมากขึ้นครับ การตายเพียงแค่ระดับ หนึ่งพัน คนนะครับ ภาพรวมของสหรัฐอเมริกาดีขึ้นจากตอนก่อนเดือนมกราคมครับ แต่ขณะนี้ครับกำลังมีการระบาดเพิ่มขึ้นนะครับ บราซิล ระบาดเดิมสูงอยู่แล้ว วันนี้ลดลงจากเมื่อวานครับ เป็นระดับประมาณ แปดหมื่น คนต่อวันครับ แต่ยังคงรุนแรงมากนะครับ และเป็นระดับที่สูงที่สุดในโลกนะครับ อินเดียครับ การระบาดเพิ่มขึ้นเป็นเกือบถึง หกหมื่น คนแล้วนะครับ กำลังเพิ่มขึ้นต่อต่อเนื่องเรื่อยๆครับ ในยุโรปครับ ยุโรปตะวันตกดีขึ้นหลังจากล็อกดาวน์เมื่อตอนคริสต์มาสนะครับ วันนี้ครับฝรั่งเศสเพิ่มมากขึ้นอีก เป็นระดับ สี่หมื่น คนต่อหนึ่งวันครับ ยังไม่ดีขึ้นนะครับ เยอรมนีครับยังไม่ดีขึ้นครับ เพิ่มเป็น สองหมื่น คนต่อหนึ่งวันครับ อังกฤษครับดีขึ้นครับ อยู่ในระดับเพียง หกพัน คนต่อวันเท่านั้นนะครับ ยุโรปตะวันออกครับ รัสเซียดีขึ้นเรื่อยๆ ส่วนประเทศอื่นในยุโรปตะวันออกนะครับ เช่นโปแลนด์ สาธารณรัฐเช็ก ฮังการี มีการแพร่ระบาดมากขึ้นครับ ในเอเชียตะวันออกนะครับ ญี่ปุ่น เกาหลีใต้ ฮ่องกง อยู่ในสภาพเดิมครับ ญี่ปุ่นมีการแพร่ระบาดเท่าเดิม คือเกือบถึง สองพัน คนต่อวัน เกาหลีใต้ครับ ระบาดต่อเนื่องระดับเดิม คือ สี่ร้อย คนต่อวันนะครับ แต่ฮ่องกงดีขึ้นครับ หรือเพียง สิบเอ็ด คนต่อวันเท่านั้นนะครับ ส่วนในอาเซียนครับ อินโดนีเซีย มาเลเซีย เมียนมา ดีครับ ยกเว้นฟิลิปปินส์ยังไม่ดีนะครับ ออสเตรเลีย นิวซีแลนด์ครับ คุมได้เป็นอย่างดีครับ มีการแพร่ระบาดระดับต่ำๆเท่านั้นนะครับ ข่าวเด่นในวันนี้ครับ ประเทศแทนซาเนียครับ เป็นประเทศที่ปฏิเสธวัคซีนป้องกัน COVID-19 และประกาศตนเองว่าไม่มี COVID-19 แล้ว ในขณะเดียวกันครับ ปล่อยให้มีการระบาดในประเทศ พบครับ มีการพบว่ามีสายพันธุ์กลายพันธุ์ ที่มีการกลายพันธุ์มากกว่า สิบ ตำแหน่งนะครับ มีมากกว่า ซึ่งพบมากกว่าสายพันธุ์อื่นๆที่มีรายงานมานะครับ ต่อไปเชิญฟังข่าวโดยละเอียดครับ วันนี้ครับทั้งโลกนะครับ มีคนทั้งโลกติดเชื้อนี้แล้ว หนึ่งร้อยยี่สิบหกล้านหกแสนคนครับ ตายไปแล้ว สองล้านเจ็ดแสนคน การแพร่ระบาดในวันนี้นะครับ หลังจากลดลงมาแล้วกลับเพิ่มขึ้นอีกครับ ส่วนการตายลดลงครับ ทีนี้มาดูครับ มาดูการแพร่ระบาดในโลกนะครับ มาดูแผนที่สีแดงครับ เป็นการแสดงแต่ละประเทศที่มีผู้ป่วยจำนวนผู้ป่วยนะครับ มากลดหลั่นกันตามลงไปส่วนที่เป็นสีแดงเข้มคือมีผู้ป่วยมาก ครับสีแดงอ่อนน้อยลงนะครับก็จะเห็นว่า ประเทศทวีปอเมริกาทั้งทวีปครับมีคนที่ติดเชื้อมากนะครับ ในยุโรปเช่นเดียวกันครับมีผู้ที่ติดเชื้อนี้มากส่วนในเอเชียครับมีบางประเทศเท่านั้นนะครับที่มีผู้ติดเชื้อนี้มากนะครับแอฟริกาก็เช่นเดียวกันครับมีบางประเทศเท่านั้นที่มีผู้ติดเชื้อนี้มากส่วนออสเตรเลียนิวซีแลนด์ครับมีผู้ติดเชื้อน้อยนะครับ ทีนี้มาดูครับ มาดูการแพร่ระบาดในแต่ละวันใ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 นแต่ละประเทศนะครับ ดูแผนที่สีเหลืองครับจะเห็นชัดๆเลยว่าส่วนที่แสดงเป็น สีแดงเข้มนะครับแสดงว่ามีการแพร่ระบาดในหนึ่งวัน รุนแรงนะครับ ถ้าเป็นสีแดงสีสีส้มนะครับมีการแพร่ระบาดในแต่ละวัน ปานกลางนะครับส่วนสีเหลืองครับมีการแพร่ระบาดในแต่ละวันน้อยนะครับเพราะฉะนั้นจะเห็นเลยครับว่าประเทศสหรัฐอเมริกาครับเดิมสีแดงเข้มวันนี้เปลี่ยนเป็นสีส้มนะครับมีการแพร่ระบาดซึ่งน้อยกว่าเดิมนะครับส่วนยุโรปครับมีบางประเทศที่มีสีแดงเข้มนะครับแต่ส่วนใหญ่นั้นในยุโรปก็มีสีแดงกับสีส้มคือระระบาดในระดับปานกลางนะครับที่สีแดงเข้มก็คือบางประเทศนะครับ ส่วนเอเชียครับส่วนใหญ่เป็นสีเหลืองนะครับมีการแพร่ระบาดไม่มากนักนะครับแอฟริกาก็เช่นเดียวกันครับส่วนออสเตรเลียนิวซีแลนด์ก็คล้ายๆกันครับไม่มีการแพร่ระบาดอย่างรุนแรงนะครับ มาดูลาตินอเมริกาครับลาตินอเมริกามีหลากหลายครับมีการแพร่ระบาดในแต่ละวันอย่างรุนแรงอย่างปานกลางและอย่างต่ำๆก็มีนะครับ มาดูครับวันนี้นะครับมีผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นต่อหนึ่งวันนะครับทั่วโลก หกแสนสามหมื่น หกแสนสามหมื่น กว่ารายทั่วโลกครับตัวเลขนี้ ขึ้นมาแล้วนะครับมาดูต่อครับ มาดูต่อว่าประเทศสิบประเทศแรกที่มีผู้ติดเชื้อนี้มากลดหลั่นกันตามลงไปนะครับ ที่มากที่สุดคืออันดับหนึ่งคือสหรัฐอเมริกาครับติดเชื้อนี้แล้วสามสิบล้านแปดแสนคนนะครับอันดับสองคือบราซิลครับสิบสองล้านสี่แสนคนครับอันดับสามคืออินเดียครับสิบเอ็ดล้านเก้าแสนคนอันดับสี่คือรัสเซียครับสี่ล้านห้าแสนคนอันดับห้าคือฝรั่งเศสครับสี่ล้านสี่แสนคนหกคืออังกฤษครับสี่ล้านสามแสนคน เจ็ดคืออิตาลีครับสามล้านสาม สามล้านสี่แสนคนครับแปดคือสเปนครับสามล้านสองแสนคนเก้าคือตุรกีครับสามล้านหนึ่งแสนคน อันดับที่สิบนะครับเยอรมนีครับสองล้านเจ็ดแสนคนครับ ทีนี้มาดูอีกภาพหนึ่งครับภาพที่แสดงการแพร่ระบาดความรุนแรงของการแพร่ระบาดในแต่ละวันในแต่ละประเทศมาดูสิบอันดับแรกนะครับ อันดับที่หนึ่งนะครับคือบราซิลครับมีการแพร่ระบาดอย่างรุนแรงมากเที่ยวนี้ครับ แปดหมื่นสองพัน กว่าคนต่อหนึ่งวันนะครับลดลงมาจาก เก้าหมื่น คนครับแต่ว่าก็ยังรุนแรงอยู่เป็นอันดับที่หนึ่งนะครับอันดับที่สองครับสหรัฐอเมริกาสหรัฐอเมริกามีการแพร่ระบาดเที่ยวนี้นะครับน้อยกว่าบราซิลหน่อยเดียวคือ เจ็ดหมื่นหกพัน คนในหนึ่งวันครับเพราะฉะนั้นวันนี้ครับสหรัฐอเมริกาเริ่มมีการแพร่ระบาดที่รุนแรงขึ้นแล้วนะครับมากขึ้นแล้วนะครับมาดูรัฐต่างๆครับที่มีการระบาดนะครับไม่ว่าจะเป็นแคลิฟอร์เนียเท็กซัสฟลอริดานิวยอร์กนะครับก็พบว่ากำลังจะเพิ่มขึ้นนะครับนิวยอร์กเพิ่มขึ้นแล้วเป็นเกือบหมื่นคนแล้วนะครับเพราะฉะนั้นจะเห็นว่าภาพวันนี้เนี่ยบราซิล รุนแรงที่สุดถัดมาคือสหรัฐอเมริกานะครับอันดับที่สามครับอินเดียครับ อินเดียมีการแพร่ระบาดถึง หกหมื่นสองพัน คนต่อหนึ่งวันนะครับ สังเกตนะครับบราซิล แปดหมื่น สหรัฐอเมริกา เจ็ดหมื่น อินเดีย หกหมื่น ต่อวันนะครับ อินเดียวันนี้เริ่มมีการระบาดเพิ่มขึ้นอย่างสุดๆครับหลังจากลงมาแล้วขณะนี้เพิ่มขึ้นเรื่อยๆทุกวันนะครับติดตามมันต่อนะครับอันดับที่สี่ครับฝรั่งเศสในที่สุดฝรั่งเศสก็เป็นอันดับที่หนึ่งที่มีความรุนแรงในการแพร่ระบาด นะครับเที่ยวนี้ครับ สี่หมื่นหนึ่งพัน คนต่อหนึ่งวันครับนะครับมาดูอันดับต่อไปนะครับอันดับที่ห้าโปแลนด์ตุรกีอิตาลีสามชาตินี้โปแลนด์ประเทศที่อยู่ในยุโรปตะวันออกนะครับมีการแพร่ระบาดอย่างรุนแรงวันนี้ สามหมื่นห้าพัน คนต่อหนึ่งวันครับตุรกีอิตาลียังน้อยกว่านะครับอิตาลี สองหมื่นเก้าพัน คนนะตุรกี สองหมื่นเก้าพัน คนครับอิตาลี สองหมื่นสามพัน คนในหนึ่งวันนะครับเพราะฉะนั้นอิตาลีตุรกียังน้อยกว่าโปแลนด์ฝรั่งเศสนะครับมาดูต่อครับเยอรมัน เยอรมันมีการแพร่ระบาดอันดับแปดนะครับที่มีความรุนแรงในแต่ละวันวันนี้ สองหมื่นหนึ่งพัน คนต่อหนึ่งวันครับเยอรมันอยู่ในอันดับสิบที่มีคนติดเชื้อนี้มากที่สุดในโลกนะครับเพราะฉะนั้นเยอรมันวันนี้ครับ กำลังมีการแพร่ระบาดอย่างรุนแรงกำลังเพิ่มขึ้นนะครับกำลังอยู่ในวิกฤตนะครับ ส่วนอันดับที่เก้าสิบ อันดับที่เก้ายูเครนครับยูเครนเป็นยุโรปตะวันออกนะครับที่มีการแพร่ระบาด มากขึ้นครับวันนี้ หนึ่งหมื่นแปดพัน คนต่อหนึ่งวันครับนะครับทีนี้มาดูต่อครับก็จะเห็นว่าประเทศที่มีความรุนแรงในการแพร่ระบาดแต่ละวันในเที่ยวนี้นะครับก็คือ บราซิลสหรัฐอินเดียยุโรปยุโรปมียุโรปตะวันตกก็เช่นฝรั่งเศสอิตาลีเยอรมันนะครับยุโรปตะวันออกนะครับก็มีทั้งสหรัฐเช็กยูเครนโปแลนด์นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ครับจะเห็นว่ายุโรปครับเป็นปัญหาพอสมควรนะครับทีนี้มาดูยุโรปแต่ละประเทศนะครับ ในยุโรปนี้เนี่ยมาดูนะครับก็จะเห็นว่าในยุโรปที่มีการแพร่ที่มีคนติดเชื้อนี้มากลดหลั่นกันตามลงไปนะครับมาดูครับอันดับที่หนึ่งคือรัสเซียสองคือฝรั่งเศสสามคืออังกฤษสี่อิตาลีห้าสเปนหกเยอรมันเจ็ดโปแลนด์แปดยูเครนนะครับส่วน การความรุนแรงในการแพร่ระบาดในแต่ละวันนะครับมาดูครับ อันดับที่หนึ่ง ฝรั่งเศสนะครับ ฝรั่งเศสเป็นอันดับสองที่มีการติดเชื้อนี่ในในยุโรปแต่ว่าเป็นความรุนแรงแต่ละวันคือเที่ยวนี้คือ สี่หมื่นหนึ่งพัน คนต่อหนึ่งวันครับนับว่ารุนแรงมากที่สุดนะครับ มาดูอันดับต่อไปนะครับ อันดับสองโปแลนด์ครับโปแลนด์เป็นยุโรปตะวันออกนะครับซึ่งเป็นประเทศที่มีคนติดเชื้อเนี่ยน้อยกว่าเยอะแต่ว่ามีความรุนแรงแต่ละวันเที่ยวนี้มากครับ สามหมื่น คนต่อหนึ่งวันครับ อิตาลีครับ สองหมื่นสามพัน คนต่อหนึ่งวันเป็นอันดับสามที่มีความรุนแรงในยุโรปนะครับสี่เยอรมันครับเยอรมันตัวนี้ตัวเลขนี้ชัดขึ้นนะครับเห็นชัดขึ้นว่าเยอรมันเริ่มมีความรุนแรงนะครับมาดูต่อครับยูเครนฮังการีเป็นอันดับที่ห้าที่หกนะครับสองชาตินี้เป็นสองชาติของยุโรปตะวันออกนะครับซึ่งมีการแพร่ระบาด เพิ่มขึ้นและรุนแรงขึ้นนะครับอันดับที่เจ็ดครับรัสเซียครับรัสเซียเป็นประเทศที่เป็นอันดับหนึ่งที่มีคนติดเชื้อนี้มากสุดในยุโรปแต่ว่ามีความรุนแรงเป็นอันดับเจ็ดเพราะฉะนั้นวันนี้รัสเซียครับลงมากำลังขาลงเรื่อยๆครับนะครับส่วนสหรัฐเช็กครับเป็นประเทศไม่โตนักแต่มีการรุนแรงในการระบาดเป็นอันดับแปดนะครับก็ยังรุนแรงอยู่นะครับยังรุนแรงอยู่ครับทีนี้มาดูต่อครับเพราะฉะนั้นวันนี้ครับฝรั่งเศสแต่ในในยุโรปครับก็จะเห็นว่ายุโรปตะวันตกยุโรปตะวันออกมีหลายประเทศครับที่มีความรุนแรงนะครับติดตามมันต่อไปนะครับส่วนในเอเชียครับในเอเชียมาดูอันดับแรกเลยนะครับอิสราเอล อิสราเอลเป็นประเทศที่มีความรุนแรงในการระบาด ต้องทั้งล็อกดาวน์แล้วก็ฉีดวัคซีนนะครับวันนี้ครับอิสราเอล มีแพร่ระบาดในหนึ่งวันเหลือเพียงห้าร้อยกว่าคนเท่านั้นนะครับจากตัวเลขที่เคยมีประมาณ เจ็ดพัน คนลงมาเหลือห้าร้อยกว่าคนนะครับนับว่าประสบความสำเร็จมากนะครับ จีนจีนก็เช่นเดียวกันครับประสบความสำเร็จมากมีการแพร่ระบาดเพียงสิบเอ็ดคนในหนึ่งวันเท่านั้นและสิบเอ็ดคนนี้เนี่ยไม่ใช่เหมือนกันไม่ใช่เป็นการติดเชื้อในประเทศจีนนะครับมาจากต่างประเทศทั้งนั้นนะครับเพราะฉะนั้นจีนวันนี้ก็ ประสบความสำเร็จนะครับ มาดูต่อครับ ญี่ปุ่นเกาหลีใต้ฮ่องกงนะครับสามประเทศนี้นะครับก็อยู่ใน ในสภาวะเดิมที่เคยมีการระบาด นะครับเพราะฉะนั้นญี่ปุ่นเที่ยวนี้ครับมีการแพร่ระบาดแต่ละวันคือประมาณเกือบ สองพัน คนนะครับคือ ประมาณเดิมนะครับส่วนเกาหลีใต้ครับก็ประมาณเดิมครับมีการแพร่ระบาดประมาณ สี่ร้อยถึงห้าร้อย คนต่อวันเที่ยวนี้ สี่ร้อย คนนะครับส่วนฮ่องกงครับฮ่องกงดีขึ้นนะครับมีการแพร่ระบาดเหลือเพียงสิบเอ็ดคนในหนึ่งวันครับกำลังขาลงนะครับส่วนอาเซียนครับอาเซียน ส่วนใหญ่แล้วจะดีครับ ยกเว้นฟิลิปปินส์มาดูนะครับก็จะเห็นว่า อินโดนีเซียดีขึ้นเป็นอย่างมากครับเดิมมีการแพร่ระบาดเป็นหมื่นคนวันนี้เหลือ สี่พัน คนนะครับฟิลิปปินส์ครับเดิมมีการแพร่ระบาด หนึ่งพัน กว่าคนวันนี้เป็น เก้าพัน กว่าคนนะครับส่วนเมียนมาครับดีขึ้นครับวันนี้ก็ยี่สิบห้าคนต่อหนึ่งวันเท่านั้นมาเลเซียอยู่ระดับเดิมครับมีการแพร่ระบาดเพียง หนึ่งพัน กว่าคน หนึ่งพัน ต้นๆครับนะครับเพราะฉะนั้นมาดูต่อครับสิงคโปร์คุมได้เป็นอย่างดีนะครับประเทศไทยกำลังควบคุมอยู่นะครับส่วนเวียดนามครับเที่ยวนี้ มีการระบาดลดลงเหลือเจ็ดคนต่อวันเท่านั้นดีขึ้นมากครับ ออสเตรเลียครับเหลือเพียงสิบคนเท่านั้นต่อหนึ่งวันนะครับนิวซีแลนด์ เหลือเพียงสามคนต่อหนึ่งวันเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นจะเห็นว่าหลายประเทศในเอเชียครับดีดีกว่าในยุโรป สหรัฐอเมริกาและบราซิลนะครับมาดูกันต่อครับข่าวที่น่าสนใจในวันนี้นะครับก็คือข่าวที่ว่าประเทศแทนซาเนียครับเป็นประเทศที่ปฏิเสธ วัคซีนป้องกัน COVID-19 และประกาศตนเองว่าไม่มี COVID-19 นะครับในขณะเดียวกันก็ปล่อยให้มีการระบาดทั่วประเทศนะครับขณะนี้ครับพบมีสายพันธุ์กลายพันธุ์ที่มีการกลายพันธุ์มากกว่าสิบตำแหน่งนะครับซึ่งมากกว่าสายพันธุ์อื่นๆที่พบมานะครับ อังกฤษจึงไม่ยอมให้ผู้เดินทางจากแทนซาเนียเข้าประเทศอังกฤษนะครับสหรัฐอเมริกาก็เตือนคนอเมริกาว่าไม่ให้ไปแทนซาเนียเพราะมีการระบาดของ COVID-19 นะครับท่านประธานาธิบดีจอห์นมากูฟูลินะครับ ซึ่งเป็นประธานาธิบดีของแทนซาเนียนะครับได้ประกาศว่าประเทศแทนซาเนียเป็นประเทศที่ไม่มี COVID-19 แล้วตั้งแต่มิถุนาปีที่แล้วนะครับและจากนั้นมา ก็ไม่ประกาศตัวเลขการระบาดของ COVID-19 ในแทนซาเนียเลยนะครับแล้วก็ได้เปิดประเทศเปิดแหล่งท่องเที่ยวครับรวมทั้งสนับสนุนให้ประชาชนรักษาสุขภาพด้วยการใช้สมุนไพรธรรมชาติออกกำลังกายและกินอาหารที่เป็นประโยชน์ครับขณะเดียวกันครับมีเจ้าหน้าที่ระดับสูงเสียชีวิตจาก COVID-19 เป็นจำนวนมากนะครับ ท่านผู้อำนวยการองค์การอนามัยโลกครับต้องการที่ให้แทนซาเนียรายงานตัวเลขการระบาดนะครับเพราะพบว่าชาวแทนซาเนียที่เดินทางไปต่างประเทศ พบติดเชื้อไวรัสเป็นจำนวนมากนะครับแล้วก็ ติดเชื้อ COVID-19 เป็นจำนวนมากนะครับแล้วก็ต้องต้องการให้มีมาตรการป้องกัน COVID-19 ที่แทนซาเนียอย่างเข้มงวดนะครับแต่ประธานาธิบดีแทนซาเนียยังคงไม่ทำตามในในที่สุดท่านก็เสียชีวิตนะครับซึ่งคิดคาดว่าน่าจะมาจากการติดเชื้อ COVID-19 ครับนะครับแทนซาเนียครับจึงเป็นประเทศที่ปล่อยให้มีการระบาดของ COVID-19 จึงเป็นประเทศที่เป็นแหล่งกลายพันธุ์ของเชื้อโคโรนาไวรัสตัวนี้นะครับและเป็นที่ไม่น่าประหลาดเลยครับที่พบว่ามีสายพันธุ์กลายพันธุ์ขึ้นมาใหม่เรื่อยๆนะครับไม่นานมานี้ครับศาสตราจารย์ทูริโอเดอโอลิเวล่านะครับผู้อำนวยการสถาบันคริสครับได้รายงานผลการพบ สายพันธุ์กลายพันธุ์ที่มีกลายพันธุ์มากกว่าสิบตำแหน่งนะครับจากผู้เดินทางที่แองโกลาที่เดินทางมาจากแทนซาเนียครับนะครับท่านผู้นี้ครับเป็นผู้พบสายพันธุ์กลายพันธุ์แอฟริกาใต้นะครับที่พบว่ามีการระบาดอย่างรวดเร็วและก็ดื้อกับวัคซีนนะครับ แล้วก็ขณะนี้กำลังศึกษาดูว่าสายพันธุ์กลายพันธุ์ใหม่ของแทนซาเนียนี้เนี่ยจะดื้อต่อวัคซีนได้หรือไม่นะครับเพราะฉะนั้นครับสรุปแล้วให้ระวังผู้เดินทางจากแทนซาเนียเพราะมีโอกาสพบสายพันธุ์กลายพันธุ์ได้มากนะครับและ COVID-19 ทำให้เราพบว่า มีหลายประเทศครับที่มีการคิดการปฏิบัติแตกต่างจากที่อื่นๆทั่วๆไปครับติดตามกันต่อไปครับจากทีมแพทย์มูลนิธิศิษย์นายร้อยตามรอยพระบาททูลกระหม่อมอาจารย์นะครับพวกเราครับเป็นลูกศิษย์ทูลกระหม่อมอาจารย์พร้อมใจกันทำงานตามรอยพระบาทเพื่อส่วนรวมติดตามผลงานเราได้ครับจาก YouTube Facebook และ Blockdit ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ